หากพูดถึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลายคนคงนึกถึงวัด โบราณสถาน โบราณวัตถุ หรือร่องรอยทางประวัติศาสตร์ หากยังมีอีกหนึ่งสถานที่ที่เป็นส่วนหนึ่งของหน้าประวัติศาสตร์ไทยเช่นเดียวกัน เพนียดคล้องช้าง เพนียดคล้องช้าง คือสถานที่สำหรับการจับช้างหน้าพระที่นั่ง แต่เดิมเคยใช้พื้นที่ข้างบริเวณพระราชวังจันทร์เกษม จนถึงสมัยสมเด็จพระมหาจักรพรรดิจึงย้ายมายังที่ตั้งอยู่ในปัจจุบัน คือบริเวณตำบลสวนพริก อำเภอเมือง พระนครศรีอยุธยา
ก็คือก่อนที่จะมาเป็นวังช้างอยุธยาและเพนียดในปัจจุบัน สถานที่ตรงนี้เรียกว่าเพนียดช้างหลวง มีหน้าที่สำหรับจับช้างฝึกช้างไปทำศึกสงคราม สร้างเมื่อตั้งแต่สมัยสมเด็จพระมหาจักรพรรดิสมเด็จพระนเรศวรมหาราชท่านก็ทรงฝึกช้างจากที่นี่เพื่อออกไปทำทำการศึกสงครามการรบเป็นยุคยุคของช้างยุคแรกที่เราเรียกว่ายุคเจ้าพระยานักรบเลยสถานที่ตรงนี้แต่ปัจจุบันก็มาเป็นวังช้างอยุธยาและเพนียดก็คือช้างกลับมาอยู่เหมือนเดิม แต่ว่าอยู่ด้วยการท่องเที่ยวอยู่ด้วยอะไรซึ่งเป็นภาพปัจจุบันที่เห็นในทุกวันนี้ครับวังช้างอยุธยาและเพนียดเปิดปีประมาณปี สี่สิบ ก็เหมือนเป็นต้นแบบของ ปางช้างต่างๆก็คือจะเห็นว่า ปางช้างต่างๆเปิดขึ้นมากันเยอะช่วงนี้หลังปี สี่สิบ จะมีปางช้าง มีช้างที่แบบ มีปางช้างต่างๆเปิดขึ้นมารองรับช้างที่เร่ร่อนอยู่อะไรเงี้ย ครับก็คือมันมันมันเป็นต้นแบบของปางอื่นๆด้วย ก็เป็นยุคของการท่องเที่ยวที่มีช้างอยู่ในการท่องเที่ยวหรือช้างกับการท่องเที่ยว
ในปัจจุบัน เพนียดคล้องช้างมีกิจกรรมให้เลือกสรรมากมายสำหรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเยี่ยมชม ไม่ว่าจะเป็นแท็กซี่ช้าง การแสดงโชว์ช้าง การให้อาหารช้าง และอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจไม่แพ้กัน นั่นก็คือ กิจกรรม Elephant Stay ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ให้นักท่องเที่ยวได้มาใช้ชีวิตอยู่กับช้าง ได้ดูแลช้าง ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกับช้าง
นี่เป็นเพียงแค่วันแรกของฉันที่อยู่ที่นี่ ฉันไม่ค่อยรู้อะไรเกี่ยวกับที่นี่มากนะคะ แต่ว่าฉันก็ชอบมากๆค่ะ ช้างน่ารักมากๆค่ะ
ที่นี่เป็นที่ที่เหมาะสำหรับเด็กๆและครอบครัวเพื่อที่จะมาอนุรักษ์ช้าง และผมเองก็ได้มีโอกาสมาเป็นอาสาสมัครที่นี่เพื่อศึกษาเกี่ยวกับช้างอีกด้วย
ที่นี่เป็นที่ที่ดีมากๆค่ะ และยังได้ประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมอีกด้วย
Elephant Stay ถือเป็นกิจกรรมที่ได้รับความนิยมจากชาวต่างชาติเป็นจำนวนมาก เพราะพวกเขาสนใจในวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของช้างไทย
Elephant Stay is a program for,
Elephant Stay โปรแกรมนี้ได้ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อช้างทุกๆ
you know, initially set up for old elephants.
ตัว สิ่งที่พวกเราพยายามจะทำกันจริงๆนั่นก็
They have a totally hands-on experience where they,
คือ การให้ประสบการณ์
you know, living with the elephants right in the middle.
กับผู้คน ซึ่งสามารถรับ ผ่านประสบการณ์โดยตรงจากช้าง
You know, what, what we're trying to do is actually give people a hands-on experience
และสามารถรับรู้ถึงความรู้สึกที่ได้ดูแลช้าง จริงๆในประเทศไทย
where they can actually interact with an elephant,
ดังนั้นผู้คนจึงได้ สัมผัสตัวตนจริงๆของช้าง
where they can actually understand what it's like to look after elephants today in Thailand.
ได้ อยู่กับช้าง ได้ขี่ช้างที่ต้องทำงาน ได้ให้อาหารช้าง
So they have a totally hands-on experience where they, you know, living with the elephants right in the middle of a working elephant village.
ได้ให้ รางวัลกับช้าง พาช้างออกไป เดินเล่น ไปแม่น้ำ และได้เรียนรู้วัฒนธรรมของ ช้าง
They feed their elephant,
ประวัติศาสตร์ของช้าง ความเป็นมาความเป็นสัญลักษณ์สัญญาณ
they water their elephant, they take their elephant to the river, and they learn all about elephant culture,
ต่างๆของช้างเวลาที่ อยู่กับคนเรา ได้อยู่และร่วมทำงานกับ
elephant history, and the spirituality that surrounds
ช้างที่อยู่ในประเทศไทย มันเป็นสิ่งที่สำคัญ สำหรับคนเราที่จะได้
living and working with elephants in Thailand.
เรียนรู้ตัวตนจริงๆของช้าง
So that's really important for people to understand the whole context
นอกจาก นี้ ยังได้ รู้เรื่องราวเกี่ยวกับช้างในสมัยก่อนและเรื่องราวของช้างในปัจจุบัน
of living and working with the elephants
ว่าเป็นยังไง พวกเรา ยังมีการขยายพันธุ์
and what's happened before and why they're in the situation they are today.
ช้างอีกด้วย ดังนั้นที่นี่จึงเป็นสถานที่ที่พิเศษ
So also this
และที่นี่ก็ได้ขยายพันธุ์ช้างถึง
place,
สิบ ห้า ตัวแล้วตั้งแต่
and she is a lot of fun and a real personality.
ปี สองพัน ซึ่งยังไม่มีที่ไหนที่ทำได้ นอกจากที่นี่
And that's the other thing.
เพราะฉะนั้น
By interacting with these elephants,
การที่เราได้มีปฏิสัมพันธ์ กับช้างเหล่า
you, you get to see exactly what their personalities are like
นี้ คุณอาจจะได้เห็นว่าช้างพวกนี้เป็นยังไง ทั้งบุคลิกและลักษณะ
and
ของช้างแต่ละตัว
exactly, you know, how individual they are.
ว่าเป็นยังไงอีกด้วย
ทีนี้ก็อยากจะฝากว่ามีโอกาส ถ้ามาก็คืออยากให้มาช่วยกันดูแลช้างในเมื่อเราบอกว่าสมบัติของคนไทย สถาปัตยกรรมไทยก็คือศาลาไทยแต่คุณยังรื้อไม้ขายกันอยู่เลย ตามข้างทาง ดอกคูณดอกราชพฤกษ์เป็นต้นไม้ประจำชาติแต่คุณไม่ช่วยกันปลูก ไม่ช่วยกันปลูกต้นคูณเลยไม่ปลูกราชพฤกษ์กันเลย เหมือนกันคุณบอกว่าช้างเป็นสัตว์สัญลักษณ์ของชาติไทยแต่วันนี้คุณเคยมาดูแลมาเลี้ยงเขาบ้างหรือยังก็อยากจะฝากว่ามีโอกาสให้มามาเยี่ยมมาหามาดูแลเขาแล้วการดูแลช้างให้ดีก็คือฝากด้วยมาดูแลควานด้วยคิดว่าช้างก็เป็นเหมือนเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเราควานก็เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเรา มาเยี่ยมช้างซื้อขนมมาฝากควานเพราะนั้นเราคนไทยมีช้างเป็นสมบัติของเราแท้ๆก็อยากจะฝากให้มาดูแลเขามีโอกาสมา มาดูแลควานมาดูแล เสื้อผ้าที่เราไม่ใส่แล้วบางทีเราก็เอามาฝากควานก็ได้ มาให้ควานหรือซื้อขนมมาฝากมาเยี่ยมมาหากัน การเลี้ยงช้างให้ดีก็คือการดูแลควานให้ดีด้วยช้างกับควานเป็นสิ่งที่คู่กัน
ช้าง ถือว่าเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทยมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ หากแต่ในปัจจุบันกลุ่มคนที่ให้ความสำคัญกลับเป็นชาวต่างชาติ ในขณะที่คนไทยส่วนใหญ่กลับไม่เหลียวแล